ทำไมจิตว่างเราชอบง่วงครับ นั่งสมาธิ เดินจงกรมฟังธรรมเป็นหมด ชอบง่วงแล้วหลับคุมไม่ได้ก็หลับไปเลยนะครับ ถ้าง่วงหลับไปเลยนะ หลับไปได้เลย อ๋อโอเค <laughs> ตกใจนะ ก็ถ้าง่วงหลับไปได้เลยนะครับ ก็สมมติเราเดินจงกรมนั่งสมาธิก็ง่วงก็ไปนอนเลยนะ นอนหลับสักสิบนาทีนะ ถ้าถ้าเราไม่หลับเนี่ยให้ลุกมา เดินจงกรมนั่งสมาธิใหม่นะ แต่ถ้าหลับก็คือปล่อยมันหลับไปนะ ปล่อยปล่อยให้ร่างกายไปหลับเลย อาจจะเป็นเพราะร่างกายเราที่ผ่านมาใช้งานหนักเกินไปหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอเราก็ต้องแบบ ถ้ามันอยากนอนก็นอนเลย นอนให้มันแบบเต็มที่เลย แล้วลุกมาปฏิบัติใหม่ ถ้านอนแล้วมันมันไม่ยอมหลับสักสิบนาทีมันไม่หลับก็ลุกมา ทำความเพียรใหม่ ก็สลับกันแบบนี้นะครับ ก็ให้เดินจงเดินจงกรมก่อนนะ เดินจงกรมก่อน ถ้าง่วงก็มานอนนะ นอนเสร็จปุ๊บก็ลุกมานั่ง ลุกมานั่งสมาธินะ ถ้าง่วงก็นอนต่อ ถ้านอนเสร็จลุกมานั่งสมาธิ นั่งสมาธิเสร็จมาเดินจงกรมนะ ก็ต้องต้องเรียงแบบนี้นะ เดินนอนนั่ง เดินนอนนั่ง เดินนอนนั่งนะ แบบนี้นะ อย่าไปสับกันนะ <laughs> ไม่ใช่ว่านั่งอยู่แล้วแบบ เออนอนดีกว่า ยังไม่ง่วงอะไรประมาณเนี้ย ต้องเวียนกันนะ ต้องเวียนกัน มันจะแก้สภาวะตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ <laughs> มีเซลกันนะ <laughs> อาจารย์อุเทนประสบปัญหานอนไม่หลับ ต้องกินยานอนหลับ อาจารย์เบียร์บอกมาครับ <laughs> อืม ก็ ส่วนมากการนอนไม่หลับเกิดจากการคิดนะ คิดมากเกินไปนะ คิดจนเครียดแล้วก็ไม่ออกกำลังกายนะ ก็ ปัญหามีแค่นี้เลย <laughs> ถ้าอยากหลับอยากนอนก็ต้องออกกำลังกายนะครับ เดินเยอะๆนะ ก็อย่างที่บอกนะ ให้เดินประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ แล้วก็ไปนอนนะ พอไปนอนแล้วก็ไม่หลับอีกก็ลุกมาเดินอีกนะ ก็คนที่นอนไม่หลับเนี่ยความคิดมันจะวิ่งนะ มันจะวิ่งเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องที่จะเป็นกระแส เรื่องที่จะไปโจมตีกัน เรื่องที่จะเอาชนะกัน พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้กันน่ะ ถ้ามันตีอยู่ในหัวเนี่ย หลับยากมากเลยนะ <laughs> เพราะจิตมันแบบ จิตมันเข้าไปอินไง มันมันติดเครื่องอยู่ตลอดเวลาไง มันจะแบบคิดว่าจะต้องพูดแบบนั้น จะต้องพูดแบบนั้น จะต้องเรียบเรียงแบบนั้น จะต้องทำคลิปแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ย ก็มันก็จะทำให้นอนไม่หลับนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ <laughs> อันนี้ก็ต้องไปจัดการเอาเองนะครับ ไปจัดการเอาเองแต่ละคนนะ แต่แนะนำให้เดินนะครับ ถ้าไม่หลับก็คือเดินอย่างเดียวนะ เดินไปเรื่อยๆนั่นแหละ ยี่สิบนาทีแล้วก็ไปหลับ ไม่ได้ก็ลุกมาใหม่ อย่าไปใช้ยานะ ถ้าเราใช้ยาครั้งหนึ่งแล้วมันจะดื้อ ดื้อยาไปเรื่อยๆนะครับ